หมูนอนแบบนี้นะครับ จะได้ไม่เลขนะครับ นั่งเฝ้าประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ท่านผู้ชม นะครับ มาเฝ้าหมูบอกเลข ครึ่งชั่วโมงแล้ว ครึ่งชั่วโมงแล้วหมูยังไม่ได้บอกเลขครับ
ปลุกก็ไม่ตื่น
ปลุกก็ไม่ตื่น
เดี๋ยวมันประทับตาให้เขียนดิ
เดี๋ยวรอ
ตัวประทับตาเขา
สมหวัง สมหวังตื่น
ลุกเดี๋ยวนี้
สมหวัง โอ้ยได้8 48 48ไปกับ256 48กับ256
อืม
นี่ก็เจ้าสมหวังนะครับ เจ้าสมหวังนี่ซื้อมาตั้งแต่ตอนไหนนะหลวงพ่อ
มีโยมมาถวาย
อ๋อโยมมาถวาย ถวายได้กี่เดือนนั่นน่ะ
กี่เดือนแล้วเนี่ย เดี๋ยวนับ1 2 เดือน2 เดือนกว่าแล้ว
2 เดือนกว่าแล้ว วันนี้ผมจะมาขอปลาคาร์ฟกับหลวงพ่อด้วยนะ
เอาไปมาแอบ
เอาได้ไหมเนี่ย
เอาเราเอา หลอกให้เราพูดนะนี่เอาไปมาเอาสมหวังมาเป็นตัวล่อแล้วก็ต่อเนื่องนะนี่ฉลาด
เอ๋เขาก็มาถ่ายสมหวังนั่นแหละ นี่มาถ่ายสมหวังนะครับ นี่ก็จะมีงานกฐินวันที่25นะครับ ที่25ที่นี่ แล้วปลาคาร์ฟนี่ผมจะเอาไป ใส่ไปจับไปได้เลยบ่หรือไง
อืมขยับ
ไม่มันต้องใส่ออกซิเจนบ่
เป่าเป่า
เป่าเอง
อืม
มันสิบใต้วะเนี่ยมันอยู่ได้กี่ชั่วโมง
3-4 ชั่วโมงไปได้อยู่ไปเอาที่ไหนไป
อ๋อ 3-4 ชั่วโมงได้อยู่ เดี๋ยวอันนี้ค่าไฟที่วัดนะครับ เพราะว่าเอาค่าไฟมาจ่ายเมื่อเช้า
2 เดือน2 เดือนบอกด้วย
2 เดือนโอ้ยวัดนี่ก็
เดือนก่อน
ติดเขาหลายปด เดือนนี้โดนตัดแน่ๆไหมถ้าไม่ไปจ่าย
ว่า เดือนก่อนนึกว่าจ่ายแล้วสงสัยลืม
อ๋อสงสัยลืม
อืม
นี่อันนี้ไม่ใช่บอกหวยเอ้ยไม่ใช่บอกเลขนะ แต่มันก็เลขสวยด้วยนี่
นะ
นี่ไงเลขสวยนี่เลขท้ายนี่98นะ
ข้างล่างนี้
ไหน นี่มงนี่มงนี่
เออ
นี่10,118 บาท
19 บาท19
จุด
บาท
98 สตังค์
แหละเขา19 บาทก็
เอา19เอง
เออ19เนี่ยสตางค์เขาไม่ทอน
สตังค์ก็ไม่ทอนเอา19เลย
อืม
เสียดายน้องงวดที่แล้วไม่ได้ซื้อ
ไม่น่ามันเคี้ยวฟันแกะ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 แขวมันร่วงตัวนี้เนาะ
อายุ หลวงพ่อ ไหน
แขวมันร่วง
จะเป็นการทรมานสัตว์หรือเปล่าเนี่ยครับ โอ้
ลองดูหน่อยดูฟัน
ดูฟันไหมฟันไหมฟันไหม
ดู นั่น
<laughs>
เยี่ยม ยิ้ม
ยิ้มนะครับ เจ้าหมูน้อยเมื่อคืนไม่ได้หลับได้นอนครับ เมื่อคืนเขา
พาสวดมนต์ดึก
พาสวดมนต์ดึก พระอาจารย์พาสวดมนต์ดึก
เรียบร้อยแอะ
เรียบร้อย
ตอนเช้ามาไม่ได้นอน
ถ้าซื้อวันเกิดหลวงพ่อนี่ กันเต็มเลยเนาะ
อืม
38 38โอ้ผมสิว่าเอาแล้ว แต่งวดก่อนพูดเยอะเลย38อัด38เต็มที่เลย แต่ดันมาออกงวดนี้ เสียดายมาก เบิ่งหมูนะครับ
เรื่องหมูหมู
เรื่องหมูแต่หาเลขก็บ่หมูเด้ครับ
ครับ
หาเลข15 วัน15 วันเต็มกว่าจะได้เลขแต่ละตัวมาครับ
มันดับอีหลีดินะ
รับ ฟันเนี่ยนะ
อืม
อาจารย์รหัสไวไฟยังล่ะครับ
เบอร์โทรเลย061สมหวัง
เจ้าสมหวังครับ
สมหวังหมดฤทธิ์แล้ว
เจ้าสมหวังเดี๋ยววันนี้จะได้เลขกับเจ้าสมหวังเลขอะไรเดี๋ยวจะเอามาบอกท่านผู้ชมนะครับ
5G นี่ 061
1 2 3 4
ไหน 48
48อย่าง
<laughs> เอาเลขไหนไหนไหน48
061
ฮะ
48
นี่ไงสี่ขาไง
สี่ขา
เออ
เบอร์โทรเบอร์
สี่ขานับ
ยังไง
หลวงพ่อก็ว่าไป
06148
<laughs>
061637
เอา
48เขาไม่ได้บอกหยังเขาบอกอีกเขาบอกเลขเขาบอกหวยบอกเลขนี่เจ้า
เขานี่เขาพูดหวยนี่
061
เจ้าอะไรนะเจ้าสมหวังบอกเลข
สมหวัง
เพิ่นบอกเบอร์โทร
48
061
บอกเข้าใจเลย
637
นะครับ
637
7511
เจ้าสมหวังบอก48เอ๊ะมันจะมาบอก 48
นี่ก็ว่าอย่าง 48เนาะ
หืม
38ออกมาแล้ว 38 ออก 48
ผมบอกว่า 48 เพิ่นบอก
48 47
ได้ยินว่า48ได้บ่กัน
48 47
เดี๋ยวนับฟันกี่ซี่สนะเอานับฟัน
นับฟันกี่ซี่
<laughs>
ได้
อู้ยฟันมันหักออกตัวนี้เนาะ อุ้ยหมูตายนี่เนาะ
แล้วบูตายบูตายกระสุน
เออ
หมูตายหมูตัน
อืม
ตายเรียบร้อยดูหน้า ไม่ดูหน้าวนดูตา มันขี้เล่นนะครับสมหวังนะใครอยากมาเล่นก็ต้องมานะครับ
นั่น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 
เจ้าสมหวัง
เห็นนะเห็นนะเห็นนะขี้เล่นครับขี้เล่นครับ
งุดเนี่ยเนี่ย
มาเอาเลขกับเจ้าสมหวังนะครับมื้อนี้นะครับเจ้า
อืม
เห็นเขาบอกว่าทำให้สมหวังไปหลายคนแล้วเอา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 
สมหวังจะให้เลข มี คนได้เลขกับสมหวังไปหลายคนนะ
งอนงอน
งอน
อืมงอน
แกล้งงอนบอก
เจ้าสมหวังหมูน้อยบอกโชคนะครับ ก็เมื่อกี้ให้มา48เดี๋ยวสักพักหนึ่งเดี๋ยวจะรอดูว่าจะมีตัวเลขอะไร โผล่ขึ้นมาอีกไหม
ถามเบอร์โทร
ถามเบอร์โทร
อืม
ไหนดูนะเจ้า มาหันมาดูหน่อยกล้อง
วัดนี้สร้างวัดอะไรหรือเปล่า
ให้เลขอะไรงวดนี้ให้เลขอะไรอีก อายุกี่ขวบแล้วนี่
3 เดือนนะ2 เดือนกว่า
สองมาแล้วว่าสอง
2
สอง
4 8นี่
248ติ ไหนบอกว่า2 265
ว่าไงผู้ช่วยคนสวย ว้าวว่าไงคะ
ไปเจออีกแล้วนะครับ แม่ยายตามมานะครับ สวัสดีครับแม่ยายอู้สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มาขอหวยเหรอ
แม่ยายมาขอหวยติ
มาเบิง
ขอโชคขอลาภ
มาเบิงหมู
ขอบุญขอบุญ
อาจารย์อุ้มอีหยังนั่น
อุ้มหมูดิ
หวยเรื่องหมูหมู
หวยหมูหมู ห
กินหมู
วยอยู่ไม่ไกล
กินหมูมาเยอะแล้ว
สิกินหมูอีกเหรออาจารย์
โคกกักที่ซื้อมือนี่ครับ
โอ้ยเอ็มร้อย
โอ้ยว่าบาปเลย
เอ็มร้อย
เอ็มร้อย
นาคเราให้เมื่อกี้เนี่ย
อ๋อเรียบร้อยนะครับ เจ้า
เชิญนั่ง
มีแต่คนมาขอเลขเลยครับวันนี้
หมูจะได้ก็จะลืมค่ะอาจารย์ อาจารย์ต้องปล่อยมันยัง
มันหลับ
มันหลับ
ฮะ
หลับ
เอ้า ทำไมอ่ะ
หมูมันหมูอีหยังหมูกระเดิงบ่
น้ำข่อยกับบ่มีแล้ว
หมูนอนแบบนี้นะครับจะได้ไม่เลขเนี่ยนะครับนั่งเฝ้าประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วครับ ท่านผู้ชม นะครับมาเฝ้าหมูบอกเลข ครึ่งชั่วโมงแล้ว ครึ่งชั่วโมงแล้วหมูยังไม่ได้บอกเลขครับ
ปลุกก็ไม่ตื่น
ปลุกก็ไม่ตื่น
เดี๋ยวมันประทับตาให้เขียนดิ
เดี๋ยวรอ
เมื่อประทับตาเขา
สมหวัง สมหวังตื่น
ลุกเดี๋ยวนี้
สมหวัง โอ้ยได้
อาจารย์เป็นหมูมันตลอดเนาะ
อาจารย์นอนกับหมูบ่ อาจารย์
ฮะ
นอนกับหมูบ่
บอมันกันนอนนี่เดี๋ยวหมองนอนมัน ไม่ได้รูปจะไปรูปมันได้อย่าง
ตึ้ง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 ครับเขาก็นอนแบบ เนี่ย
ลุกมาอาจารย์ลุกอาจารย์ลุก
อาจารย์ลุกแน
อาจารย์ลุกเลย่ดิอาจารย์ลุก
นะครับ อาจารย์ลุกแน่ลุกบอกหวยแน่อาจารย์
ตื่นอาจารย์ตื่นวันนี้ตื่นได้แล้วอาจารย์อ่ะ
โอ้ อาจารย์งวดนี้
ลุกลุกลุก
ทุกบอกหวยแน
ลุกลุกลุ่กตื่นตื่นอาจารย์ลุก
เฮ้
จัด
เดี๋ยวให้อาจารย์นอนเอาหวยก่อน
กี่นิ้วอาจารย์กี่นิ้วตื่นอาจารย์เป็นอย่างที่
ได้ไปแล้วนะเลข88 48 48ไปกับ256 48กับ256
อืม
อะไร
เอา48นี่แหละ
เอา48นี่แหละ
สองยังก็
2 5
6 2 5
2 6 5
เออ
2 6 5
อืม
48กับ265เอาตัวนี้ใช่ไหม
เอาตัวนี้
แน่ใจนะว่าเจ้านำโชคให้ตัวนี้มานะ
สมหวัง
เจ้าสมหวังเจ้าสมหวังจะให้สมหวังทุกท่าน
อืม
จะให้ทุกท่านสมหวังกับ48265 48265ลองดูนะครับ
ลองดู ลองดูลองดู
นะครับกว่าจะได้นะครับกว่าจะเจ้าสมหวังกว่าจะตื่นมาบอก
เขาก็บอกว่างวดเมื่อกี้
ตื่น
ตื่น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 โอ้โอ้โอ้บ่ตื่นครับ ขึ้นมา <laughs> ขึ้นไปนอนอีกแล้วครับขึ้นนอนอีกข้าวหนึ่ง นะครับ เจ้าสมหวังหมูบอกโชคนะครับ นะครับท่านผู้ชมก็แค่นี้เดี๋ยวเราจะมาติดตามถึงด้านตัวเลขกันอีกครั้งหนึ่งกับเจ้าหมูบอกโชคเจ้าสมหวังนะครับที่วันนี้นะครับผมประวัติวันวินจากพีนิวสุรินทร์ไทยแลนด์ก็ได้เดินทางมาที่ นี่นะครับพาเพื่อที่จะมาหาตัวเลขกับเจ้าสมหวังนะครับวันนี้นะครับอาจจะเป็นตัวเลขเด็ดตัวเลขดังให้กับท่านผู้ชมอาจใครที่ชื่นชอบนะครับก็ลองเอาไปเสี่ยงดูเนาะกับตัวเลขนี้นะครับเดี๋ยววันต่อไปนะครับอาจจะได้มาขอเลขกับเจ้าสมหวังอีกรอบหนึ่งนะครับวันนี้ได้ไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
ลงมาไหม
กำลังนัวเนียอยู่
เงินเนี่ยอยู่
หิวบ่หิวบ่ หิวเด้น่ะหิวเด้น่ะ
อ้าว บอกเลขหน่อยบอกเลขหน่อย บอกเลขหน่อย
เอากระดาษเขียนเลขทีละ
บอกเลขหน่อย
มันสิเขียนให้ตัว
เร็ว
บอกเลข
บอกเขาพูดได้ตัวบอกฟังเหรอ เขาบอกได้พูดได้
อุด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 
ไหน บอกหน่อยเลขอะไร
เดี๋ยวเล่น
งวดประจำวันที่1
ฮะ
หน้าขาวเถอะ
ไหน
คือหน้าขาว
ผู้ไหน
อาจารย์ที่หน้าขาว เมื่อไปวัดเขาคือหน้าดำแต่
พักผ่อน
งานหนักเหรอ
พักผ่อนหลายสบายกายสบายใจ
พักผ่อน มือมัน สิมีมือขาวมือดำดิ
ก็นั่นแหละทำมือนั่นไปคือหน้าดำ
เอาอีกแล้วครับ
มือล่ะ
นอนมาได้กินแล้วก็นอน
ขาวบ้างดำบ้างเปลี่ยน
มันมัก
มักเนี่ย
หยอกมัน
เปลี่ยนสีสิบุญ
นะครับ เจ้าหมูนำโชค
รับอีกแล้ว
เอาใหม่มาหนีบเบิ้ง
ให้เลขมาแล้ว
เอาใหม่มาหนีบ ดีมันดีแล้วมันมานั่งสวดมนต์เนาะ
มีเสียงบ่ แข่งอาจารย์เนี่ย ไม่ยอมพูดไม่ยอมนอนลง
มันฉลาดดิ หมูตัวนี้มัน
มันกินแตงกินนู่นกินนี่เหมือนกันเนาะ
อืม
นมกระปุกละ500พุ่นแอนชัว800มันกิน
โอ้ จ้ะ
เอาซื้อนมให้กินบ่
กินนมเนี่ยหมูแค่
ซื้อ หมูกระโดนซื้อน้อยมันกิน
กินนมตัวอาจารย์
เดี๋ยว สายๆหน่อยอาบน้ำกัน
ดูนี่ชุดอาจารย์ลิ้นวะ
หมูกินเลย
หมูกินมาก
หมูกินน้ำหมาก น้ำหมากของพระ
เอากระดาษขาวๆไปมันเซ็นมาดู
อาจารย์ โอ้หมูกินน้ำหมากของพระอาจารย์
นี่กระดาษเซ็ตสู้กระดาษเซ็ตสู้
เช็ด
เลอะแล้วเลอะแล้วเอาไป
กระดาษเช็ดชู่เช็ดปาก
อันนี้กระดาษเซ็ตสู้
ปล่อยบ่ได้ดิขัด พบมา
เอากระดาษเช็ดชู่บ้างแล้วสิเขียนเลขให้
เอาเซ็ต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 จานเซ็ตจานเซ็ต
อาจารย์เช็ดเลย
จานเซ็ต
อาจารย์กินหมากแล้วเช็ด
กินหมากเซ็ตเอาละ
จะเป็นเลขอะไรนะครับเดี๋ยวมาลุ้นกัน
เรื่องอะไรครับเอาสามตัวเลยนี่เซ็ตกระดานนี่ นี่เซ็ตนี่
ไม่ต้องเลิก
เซ็ต เซ็ต อาจารย์เซ็ตจานเซ็ต
อาจารย์เช็ด
ขอเลขนะอาจารย์ขอเลขนะ
คนก็มารอครับมารอกันนะครับมารอตัวเลขกัน
จานเซ็ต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 เข้าปาก
นั่งยิ้มใหญ่เลยครับ จะได้งวดนี้แน่ๆนะครับ ครับคุณแม่บอกว่าจะได้งวดนี้แน่
เอาเซ็ตปากเซ็ตปากให้ มันเปื้อนมันเปื้อน
ๆรอก่อนครับ
มันเปื้อนมันเปื้อนมันเปื้อน เอาประทับตายนะเอาประทับตายมึง
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว ครับได้เนาะ
เอาดี
งวดนี้
เอาดีๆเอาดีๆเอาดีๆ
จะออกแน่ๆ48 2 6 5 48 กับ 265
ๆ เตรียมกระดาษทิชชู่ย่างเร็วเลย
ดูปริศนาธรรมกับ
เบิ้ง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 ปริศนาธรรม
สมหวังสมหวัง
มีอยู่ติ
สามด้วยนั่นสามด้วยนั่น
7
สองสามหมดนี่สามนี่สามอยู่นี่ มันนี่
เออ
อันเดเห็นบ่ครับท่านผู้ชมครับเห็นบ่นี่สาม
โอ้ยเลข
เอาก็เห็นแล้วเนาะเอ้าแม่นบ่
ไม่แดงไม่ใช่แล้วนะเพราะว่าแดงมาทั้งปากเลยนะครับจะว่าไม่แดง
<laughs> บุญอาจารย์ยางอยู่บุญ
โอ้อาจารย์ย่างครับ
สมหวังสมชื่อเด้อสามตัวเด้อ
เบิ้ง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 ไหม ให้อาจารย์ให้ไหม
ได้แล้วพิจารณาธรรมอาจารย์น่ะ
เป็นคลิปเฮฮานะครับไม่ใช่คลิป นี่ครับเฮฮา
เมื่อวานเรามาเจออาจารย์ดินวันนี้เจออาจารย์สมหวัง
อาจารย์สมหวังครับวันนี้
แน่นอนครับอ้าวขึ้น ไปแล้วไปแล้วอาจารย์ไปแล้วบ่อาจารย์
โอ้โห ให้ซัมนี่แหละครับไปเข้าบ้านแล้วครับ
ยัง
น้ำ